Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento.
เดี๋ยวเขาจะเต้นให้เราดู ปุ้มปุ้มมาละเอมาละเอ
การชุมนุมรอบกองไฟณ บัดนี้
พวกเรากล่าวฟู่พร้อมกันสามครั้งนะคะฟู ฟู ขอเสียงปรบมือนะคะกิจกรรม ในวันนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
Barra abajo, barra abajo. Arriba, para arriba. Así, así, así. Sexy, un movimiento sexy.
พอเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เจอกล้องไม่ได้ค่ะเจอกล้องแล้วจะหยุดทันทีเลยแต่เพลงขึ้นก็เต้น
เหลือเวลาอีกห้านาที เหลือเวลาอีกห้านาที
ที่บ้านนี่แต่งหน้าเองไหมคะ
อ๋อแต่งเองค่ะ
นะคะเปิดเปิดรับสอนไหมคะ
ไม่หรอกค่ะแต่งให้แต่งตัวเองพอ
แต่งหน้าศพ อ๋อนี่นี่ดั้งเหรอคะนึกว่าคันธนู
ทำมานะคะ
มาเท่าไหร่คะ
ธรรมชาติหนึ่งแล้วค่ะ
ธรรมชาติหนึ่งแล้วเราถึงสวยขนาดนี้ไงคะ
อะไรนะคะ
ธรรมชาติหนึ่งเราถึงสวยมาขนาดนี้
อ๋อเป็นธรรมดานะคะ
เรื่องของมึงอะสวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้วนะคะ
ชื่อบุตรทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพนักร้องค่ะ
นักร้องร้องเพลงให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แตงโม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 ลูกโตๆรสหวานใครรักก็ทานถูกอกถูกใจแตงโมที่ตลาดมาม่าขายแตงโมที่ตลาดมาม่าป่าดูข้างหน้าเนื้อแดงที่ว่าโหระค่ะราคาไม่ค่ะโหระค่ะราคาไม่แพง
ฟันจะเฉาะไหม โอเคค่ะวันนี้เราทำการเลือกคู่นะกระเทยไทยก็ต้องสวยอย่างไร
ระบบระบบหายใจมันสั้นเนี่ยเราต้องร้องอย่างนี้เลย
เราจะมาทำการเลือกคู่กันเลยนะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่น่าเลือกเลย
โหรองเท้าก็ไม่ใส่ เลือกคู่เลยค่ะอยากได้คนไหนเอาไปเลย ให้ฟรี
Take Me Out Thailand มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
ย้อนยุคย้อนยุค นานๆเห็นของแปลกทีว่ะ
เบสมึงหันหน้าวันนี้มึงน่ากลัวมากเลยเบส
เบนมาเลือกคู่ก่อนแล้ว
เบสแมงนุษ
อีบอส
เดี๋ยวคืนนี้ฝันร้าย
อ่า คุณกันนิการคะจะเลือกคู่ไหมคะจะเอาผัวไหมคะ
เบสคิ้วคิ้วคิ้วมึงหรือสะพานพระรามแปดหรือมึง
น้องเบนมาเอาผัวก่อนค่ะเชิญเลือกค่ะ
เหลือเวลาอีกสามนาที
เร็วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
ดับไฟไปแล้วคนแรก ดับไฟไปแล้วเหรอ
เสียวได้แค่นี้เหรอ เสียวได้แค่นี้เหรอ เอายาวๆ อ่ะสามสี่
อ๋อ โอเคโอเคพอแล้วกูรู้สึกเสียวแล้วพอแล้วพอพอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เสียวหรอกแต่คนใช้ต่อไปคุณเหม็น
ให้รีบจบอ่ะโอเค
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Yeah. Da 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 da. Da ba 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 ba. Oh. Da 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 da. Da. Yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ต ลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป